สวัสดีค่ะอยู่กับบาคาร่าค่ายเซ็กซี่บาคาร่านะคะทุกคนค่ะวันนี้นะจ๊ะพกทุนมาที่ห้าร้อยเจ็ดสิบสองบาทค่ะวันนี้ก็นำในกลุ่มด้วยนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวจะนำในเอ่อ ในคลิปนะคะทุกคนจะไม่กี่ไม้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำในกลุ่มต่อนะจ๊ะเพราะว่าคลิปมันจะยาวทุกคนอ่ะไม้แรกค่ะ ไปที่แดงนะคะไม้แรกของเราใส่ไปที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบค่ะ สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มนำเล่นบาคาร่านะคะทุกคนค่ะ สามารถจิ้มลิงก์ปักหมุดใต้คลิปเข้ามาได้เลยนะคะ มาโอ้โหหน้าเก้ามาโอ้โหเก้าอัดสอง โอ้โหสี่แต้มทุกคน อ่ะไม้แรกโดนไปหนึ่งค่ะ โอ้โหไม้แรกมาก็โดนเลยเอาไม้ที่สองค่ะ โอ้โหไม้ที่สองเอาไม้ที่สองขอตามไปที่ไปดูน้ำเงินก่อนเขาไฟเขาไฟเขาไฟมาเก้า เอาไม้นี้ไปที่น้ำเงินนาทุกคนค่ะใส่ไปที่สองร้อยจ้ะ เราจะดูที่เขาไพ่มาเก๊าเป็นหลักนะคะทุกคนค่ะเอาหน้าหกมา โอ้โหหกแต้มกับหกแต้มเสมอไปหนึ่งจ้า เสมอเฉย เอาไม้ที่สามมาทุกคน มาค่ะไม้ที่สามขอตัดไปแดงนะคะใส่แดงไปที่สองร้อยจ้ะ มาเปิดหน้าแดงมาสวยๆ อือสองโอ้โหหกแต้มขอบอัดไป โอ้โหตามน้ำเงินไปก็จบแล้วโอ้โหลบอีกแล้วแกเอ้ย เกินไปนะ โอ้โห มาไม้นี้ขอใส่ไปที่น้ำเงินค่ะทุกคนค่ะน้ำเงินออินไปเลยค่ะ มารอบนี้ต้องบวกแล้วแหละ มาเปิดมา เอาหน้าสี่ โอ้โหป๊อกแปดสองเด้งค่ะ เอาบวกขึ้นมาทุกคนโอ้โหบวกจนได้ คิดว่าจะไม่รอด มาขึ้นมาสี่ร้อยค่ะ เอาไม้นี้ขอไป ขอไปที่น้ำเงินละกัน ไม้นี้ขอไปที่น้ำเงินนะคะ เพิ่งบวกมาหนึ่งไม้ทุกคน มาน้ำเงินหลุดออกมาลูก เชอะ เอาสามแต้มกับหกแต้มห้าอัดไปเอาห้าอัดจริงด้วยค่ะ แปดแต้มไปทุกคนสวยงามค่ะเอาบวกมาสองค่ะบวกสองค่ะ อ่ะเริ่มตีกลับมาคืนนะคะตอนนี้ก็กำไรอยู่ มาค่ะไม้ที่สามทุกคนค่ะ อืม อ่ะไม้นี้ขอตามเอยขอตัดไปที่แดงค่ะ กลัวอ่าแดงใส่ไปเบาๆพอนะคะกลัวเขาไพ่มันตัดใส่ไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบค่ะ เพราะว่าฝั่งมาเก๊านี่คือสวยมากทุกคนถ้าออกแดงนะ โอ้โหขอบ โอ้โหแปดแต้มกับเจ็ดแต้มสวยงามทุกคนเอาบวกมาค่ะ บวกสามไปค่ะ บวกสามมาสวยๆ มาทุกคนมันตัดไปแล้วนะ โอ้โห ขอไพ่ฝั่งมาเก๊าสวยงามค่ะ ไปที่น้ำเงินนะคะมันจะปิงปองแล้วนะจ๊ะ ใส่ไปสี่ร้อยเลย มาลูกสาวเปิดน้ำเงินมาสวยๆจ้ะ เอาขอบคู่ เอาห้าแต้ม โอ้โหห้าอัดสี่สวยงามทุกคนยังไงก็บวกค่ะไม้นี้บวกไปสี่ค่ะ มาค่ะบวกสี่จ้ะทุกคนจ้า อ่ะไม้นี้เป็นไม้สุดท้ายละกันทุกคนค่ะ ไม้นี้เป็นไม้สุดท้ายนะคะ ใส่ไปที่น้ำเงินค่ะ ใครที่อยากบวกนะคะ ไปตามต่อในกลุ่มนะจ๊ะอยากบวกไปตามต่อในกลุ่มนะคะ ใส่ไปสามร้อยยี่สิบค่ะ มาไม้สุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราจะตามต่ออ่าเดี๋ยวเราจะไปนำในกลุ่มต่อนะคะทุกคน จะจบกำไรที่เท่าไหร่นะคะ ใครที่รับชมรับฟังรับดูอยู่นะคะทุกคนค่ะ อ่าสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยสวยงามค่ะ อยากจะเข้ากลุ่มก็จิ้มลิงก์ปักหมุดเข้ามานะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนทุกคนบวกขึ้นมาห้าไม้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย ขึ้นมาพันหกแก